ช่วงนี้ช่วงนี้มีปากเสียงกับคนที่บ้านบ่อยมาก
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้
เออ
โอ้โหเส้นนี้นำเลยคนเนี่ยคุณเปิดครีมกันแดด
นั่นอะไร
เอส พี ใช่ไหม
เอออืม
มันใช้ดีมากๆมันบอกในไลน์นี่มันบอกว่ากันแดด เอส พี มันเกลี่ยง่ายมันสบายผิวมันใช้ดีและตอนนี้มันมีโปรด้วยสามร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรีแล้วพรุ่งนี้คุณเหมือนว่าไปธุระเสร็จแล้วจะกลับมาไลฟ์ในช่องต่อๆแล้วมีโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่รู้
แม่นมาก
มันบอกมันบอก
จริงเหรอลูก
แม่นมากแม่
มันบอกอีกครั้งนี่เขาบอกว่าคุณนี่จะมีการแต่งงานผัวลิเกด้วยละครก็เล่นนักร้องก็ร้องบริหารครีมขึ้นมาด้วย
เดี๋ยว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 เนี่ย มึง
เส้นมันบอก
มึงเล่าในชีวิตจริงเขาไหม
เส้นมันบอกมันบอก
เส้นบอก
มันบอกแล้วเนี่ยอารมณ์ร้อนต้องหยุดนิดนึงนะคะอย่าปาของบ่อยนี่มันบอกแล้วก็รถที่ติดนิดนึงอ่าเก้าอี้เนี่ยอย่าไปแตะของที่มีค่าอย่าไปแตะเพราะว่าจะไปโดนหัวข้ามจะแตก
อ้าว เออ
เออ
ลมร้อนต้องเบามันบอกไว้งั้น
อ๋อเหรอ
เออ
นะเนี่ยรักใครดีเสมอต้นเสมอปลายไอ้นี่ดีเอ้านี่มันมีมีไอ้ขาวๆมาตีๆนี่ไอ้นี่
ไอ้นี่ดีไอ้นี่ดี
ไอ้นี่ มันเป็นมันเป็นตัวกลมๆที่มาต่อเส้น
อ่ะอ่ะ
ไอ้เด็กคนนี้ดี
เออ
อายุน้อยกว่านะมันดีมากเลยนะ
อันนี้คือ
แม่นไหมนี่
คนที่คนที่
เหมือนได้
คบอยู่อะใช่เนื้อคู่ไหมคะจะอยู่กันจนแก่เฒ่าไหมคะ
โอ้ยมีสิทธิ์มี
อุ้ย
เหรอ
สิทธิ์แต่ต้องลดอารมณ์ลดอะไรนิดนึงใช่
อยู่ยาวอยู่ยาว
อ๋อ
เส้นมันบอกนะ
อยู่ยาวเหมือนได้พระเข้า
อ๋อ
ใช่โอเคโอเคนั่นแหละ
บ้าน เหมือนได้พระเข้าบ้านโอ้
โอ้สวยมาก ไป
อ๋อ
โอ้ไอ้ผู้ชายนี่ดีมากมีประโยชน์เนี่ยมันเด็กแต่หัววัยทีนไอเด็กคนนี้ใจมันมุ่งมั่นมันมีอะไรคงรายการมาก่อน
จริงเหรอ จริงเหรอ โอ้ ใช่ จริง
ก็มาที่โอ้ไอ้นี่ถือว่าเป็นพระในบ้านเข้ามาช่วย
นี่นี่
ใช่พระเพลิง
นี่ นี่นี่นี่ดูด้วยไอ้นี่คุยเก่งมากเลยอ่ะ
ฮะ คุยเก่ง
คุยเก่ง
คุยเก่งแล้วมันชอบโดนเลี้ยงเบียร์ด้วยไอ้นี่ชอบมีคนให้มาเลี้ยงเบียร์
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันจ่ายเลยนะต้องจ่ายเพราะว่าคนกดดัน
ใช่ ใช่ใช่แต่ขอเมียก่อนขอเมียก่อนไอเนี้ย
ใช่
ไอเนี้ยขอเมียก่อน
รู้เยอะเนี่ยเป็นหมอปะเนี่ยมาละนาดรัวจูบ
<laughs> โอ้ยสั่งแล้วนะรัวจุก
โอ๊ย ฮะ ตกข้างไม่โดนหรอก
นี่มาจูบข้าได้ยังไง ฮะ
ทำไมอ่ะในเรื่องตกไม่โดนในเรื่องมันตกไม่โดน
อ่ะ
มันต้องเตะวางขา
รู้
อ่ะเอาใหม่
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง อ๋อไม่โดน ยังไงก็ไม่โดน
มีตบหลัง
โอ้ย
มีตบหลังมือด้วย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
บอสเต่งจริงเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลำดวนพอก่อนเดี๋ยวไข่หำแตก
โอ้ย
เสียดายอ่ะ
ในเรื่องเนี่ยเฮ้ยเตะเที่ยวเดียว
อ้าวก็ทำไม
ดูเหมือนมันไส้
อารมณ์ล้วนๆทำไม
ผมอยากรู้เหลือเกิน เป็นผู้หญิงแต่ฝีไม้ลายมือเก่งขนาดนี้หมายความว่าอย่างไรมาเจ้าย่า
พระเจ้าย่า
พระเจ้าย่าไหนวะ
โอ้โห
ไอเด็กปากยังไม่ใช่กินน้ำนม
คุณแม่
แก่จัด
แม่กูสาช่วยเหลือพวกมึงไว้
ผมขอโทษ
สู้เขาแม่
คุณแม่
ทำไม
ทำไมลูกคุณแม่ หนึ่งคนได้อีกหนึ่งตัว
ฮะเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยสองคน
ไหน
สองคน
มันทำเพิงหมา
น้อย
ถึงมีฝีไม้ลายมือกล้ามาเตะเป้า
เหงนมาด้วย
ทำไมเก่งขนาดนี้เพราะอะไร
เพราะว่าผู้หญิงในซ่องโจรมันก็ต้องเก่งทุกคนไงวะ
ฮะ
หมายความว่า
เออ
ที่นี่คือซ่องโจรของเสือแดด
ฮะ
ใช่ อย่าบอกนะอีงามไส้อยู่ในซ่องด้วย
โจรโจรเติมโจรให้กูด้วย
อ๋อโจร
ที่นี่เป็นซ่องโจร
ใช่
คุณแม่ครับ
ทำไม
สิบนิ้วผมยกมือไหว้คุณแม่
ไหว้กูอีกแล้วเหรอ
สิ่งใดวาจาใด
อุ้ย
ว่ายเล็บหลุดเลยน่ะ
ที่ปากผมพลาดพลั้งไปพูดให้เสียความรู้สึกก็จริงอยู่ผมกราบขอประทานอภัยเมื่อสักครู่ สู้สู้สู้ตะหมายไปลำโพง
เออ
อ๋อ มันดังขึ้นมา
อืม
คุณแม่ครับ ผมเนี่ยรู้สึกว่าถูกชะตากับลูกสาวคุณแม่อาจจะเป็นทางไกลระยะมาเจอกันมันเรียกว่าพรหมลิขิตเพราะนั่นคือพรหมลิขิตจริงๆ
ข้าชอบแก
คุณแม่เปิดทางให้ผมได้พูดคุยหรือเจรจาจะได้ไหมครับ
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพงพงท่านพงจะแอนทำไมอ่ะ
ฮะ
มันพูดไปแอนไปยังไงวะเนี่ย
ทำเหมือนเหมือนออกกำลังกายยังไงไม่รู้
มึงเนี่ยสังเกต
ไอเนี่ยพูดจาดีและพูดจารอบคอบ
เอานะ
มีขอบเขต
คุณแม่
แรกๆมันก็พูดอย่างนี้แหละ
เหรอ
พูดอย่างนี้เลย
และหลังๆอะลูก
ผมลิขิตผมลิขิต
ครับคุณแม่
เหนื่อยเนาะ
ผมขอโอกาสคุณแม่เปิดทางได้ไหม
เปิดทาง
ใช่ครับ
ทำไม
ยุงไม่ให้ตอม
อยากได้โชคได้ลาภไปกูเปิดทางให้
บอกครับ คุณแม่ผมไม่มีอะไรมากนอกจากเงิน หนึ่งล้านบาทอยู่กับมหาดเล็ก
ครับผม อยู่ในกระเป๋า
ให้กับคุณแม่เอาไปทานข้าวเล่นๆคุณแม่ดูท่าทางแล้วไม่เห็นแก่เงิน
เยอะมาก
โอ้
ผมก็ไม่เป็นไรมึงเก็บไว้ที่เดิม
เอา
เก็บไว้
ไอ้ มึงจะเก็บทำไมล่ะ
เอา
ไอ้บอยงัดมางัดเงินออกมา
<laughs>
ไหนเงินหนึ่งล้านบาท มึงงัดออกไปกูดูดิ
อ่ะเออเงินมันเยอะงั้นคุณแม่ล้วงเลย
กูกลัวล้วงไปมือกูจะหายสิ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเซ็นเช็คให้ธนาคารกสิกรอยู่ใกล้ๆหนึ่งล้านบาทให้คุณแม่ทานข้าวเล่น
ค่ะ
เซ็นเช็คอีกแยะกูไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่ฮะ
ๆเอานะ อ่ะถ้าไม่เชื่อคุณแม่สแกนหน้าไว้ก่อนได้
สแกนใบหน้าไว้ด้วย
ถูกต้องครับคุณแม่
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อคุณแม่
ทำไม
เมื่อเย็นสแกนสามรอบไม่ผ่านเลย
แม่
ไอ้เหี้ยหน้ามันยังบวมอยู่
จะบอกอะไรมันเซ็นเช็คเซ็นค่าข้าวหนูมันยังไม่จ่ายเลย
นี่เอาเรื่องจริงมาพูด
สันนะ นี่ถ้ามึงได้ค่าข้าวจากมันนะมึงมีบุญมากเลยนะ
เออ
หกสิบบาท
ครับผม แหมไม่น่าเลี้ยงกาแฟให้เสียเข้าสุกเลย
จะจีบลูก
อะไรนะ
จะจีบลูกสาวกู
จะจีบลูกสาวคนเล็กแต่มีหนึ่งล้านบาทให้คุณแม่ไปช้อปปิ้งออกจากซ่องโจรให้คุณแม่ค่อยกลับมาสักหนึ่งวันเต็มๆแล้วค่อยกลับมาหนึ่งล้านบาท
ดีมาก
ขอเวลากับลูกสาว
ด่วนด่วนเอ้ย
อะไรแม่
เอ็งช่วยไปคุยกับไอ้คนนั้นหน่อยได้ไหมลูก
ฮะ
อืม
ไปเถอะ
คุยกับมันแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวแม่ไปหาข้าวหากาแฟซื้อมาให้
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นด่าเขาช็อตช็อต
ล้านหนึ่งนะ เอาอีกมาไข่ด่าไข่เล่า
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะสแกนหน้าลูก
เออ
เหรอ
เซ็นเซ็นเช็คให้เลย
จริงเหรอ
ไปลำดวนเข้าไป
เอ็งอะ
แหม
เอ็งอะไปคุยกับมันแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวแม่มา
ชั่วโมงเดียวนะแม่
เอ็งยอมไหมนะ
ชั่วโมงเดียว
เออ
แม่จ๋า
ไม่มึงเต็มใจไหม
แม่แม่
มันจะดีเหรอ
แม่จ๋าชั่วโมงเดียวไม่ได้
อ้าวทำไมอะ
ไม่พอแค่คุยก็หมดชั่วโมง
แค่มึงคุยกันในชั่วโมงเดียวไม่พอเหรอ
หนึ่งวันหนึ่งวัน
ให้กูไปวันหนึ่งเลย
การเรียนรู้กันหนึ่งวันเต็มๆ อ่ะไม่พอหนึ่งล้านห้าแสนบาทไป
มึงจะ หนึ่งล้านห้าแสน
โอเคไหมคุณแม่ห้าแสนนะ
ดวน
แม่
วันเดียวลูก
แล้วแม่จะทิ้งหนูไว้คนเดียวยังไง
มันคุยนะมันคุยอยู่คนเดียวเลยกูไม่ได้คุยอะไรหรอกมันคุยอยู่คน
แม่เขาจะเอาหรือเปล่า
ไม่รู้พระองค์
เดียวมึงฟังมันอย่างเดียวพอ
เอางี้ เดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อน
เออ อยู่เป็นเพื่อน
งั้นให้อีหอยอยู่เป็นเพื่อน
โอเคจ้ะคุณแม่
ห้ามทำอะไรลูกสาวกูนะ
โอ้โหผมนี่เป็นผู้ชายซื่อตรงไม่คดงงใคร
ดวน มึงฟังมันอย่างเดียวมึงไม่ต้องพูดอะไร
ไม่ต้องพูดฟังอย่างเดียว
เออฟังมันเออ
โอเคแม่
วันเดียวเดี๋ยวแม่มา
แม่รีบสิแม่เร็ว
แม่
แม่เร็วดิ
อ่ะ
นี่
ปวดเยี่ยวแล้ว
มึงทำอะไรเนี่ยมึงแค่คุยไม่ใช่เหรอ
แม่
โอ้
แม่เร็วๆดิแม่
นี่
มึงแค่คุยไม่ใช่เหรอ
ช่วงเวลาคุยกูไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
มาก่อน
โอ้
อยู่กับกูเนี่ย
หิวซะแล้ว
อะไร
แม่เราไม่ค่อยน่าเงินได้ล้านห้าไปแล้ว
โอ้ย ทำแม่ <coughs> ไม่น่าเงินพ่อเราจะได้เป็นโจรเหรอ
คนครับเพิ่งรู้จักกันก็จริงอยู่ แต่ผมสัญญาความเป็นลูกผู้ชายของผม ผมเป็นแนวหน้า
เดี๋ยวพี่นอนรอ
ผมมีน้อง มีแม่ ที่ผมเป็นเสาหลักที่ต้องดูแลนั่นหมายความว่า ผมจะเป็นคน ที่จะช่วยดูแลคุณ คุณเก่งคุณกล้า ผมก็ต้องเสมอคุณหรือ เป็นช้างเท้าหน้าที่จะดูแลคุณเองครับ
จริงไหมเนาะ